สุดๆเลยไม่นอนไม่หลับไม่นอนเลยบนเครื่อง
อืม
มันนอนไม่ได้อะ
<chuckles> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันมันแน่นมากมันโน
เดี๋ยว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 ถามเนี่ยเดี๋ยวท้ายตอนท้ายเดี๋ยวผมจะถามเรื่องอังกฤษพี่เลยเต็มเต็มเลยแหละเดี๋ยวไม่ต้องห่วง
อ่ะข้ามไป ข้ามไป อ่าไปอ่าไป
ไปสิเดี๋ยวดิแล้วไงแล้วไงคือดูดูแล้วไงคือดูแล้วมันชอบความเป็น
อืม
ดูแล้วดูแล้วผมว่าฝรั่ง ของของตัวตัวลีดยูไนเต็ดเองเนี่ย สโมสรเขาเขามีแฟนบอลที่หนาแน่นอยู่แล้วทุกสโมสรส่วนใหญ่หนาแน่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ครับ
ใช่
เขาเลือกเอาเอา เอาซีรีส์ที่มันไม่ขึ้นชั้นน่ะ
อืม
มามาถ่ายทอด
อืม อ๋อ
ไอตอนขึ้นชั้นเนี่ยเขาเขาโควิดใช่ไหม
ครับ
โควิดขึ้นชั้น
อืม
แต่ช่วงที่เขาเป็นเป็นเป็นช่วงที่เขาพยายามจะขึ้นชั้นปีนั้นเพราะว่าเบียลซ่ามาแล้ว มันเหมือนมันเหมือนมีการพัฒนาแบบชัดเจนไง
ครับ
ครับ
แล้วไม่ได้ขึ้น ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเบียลซ่าไหวไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ประธานประธานสโมสรแล้วก็ผู้อำนวยการสโมสรยังเชื่อมั่นว่า เบียลซ่าเนี่ยจะเป็นคนที่ใช่
อืม
เออมันทำทำรู้สึกว่า เขาไม่ได้เอามุมสำเร็จมาเขาเอามุมดราม่ามาขายมันทำให้รู้สึกเออเราอยากดูเราอยากดูเรื่อย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
ๆเอ่ออะไรอ่ะ
ได้ไหม
อะไร Come Come to Home อะไรประมาณเนี้ย
น่าจะเป็นพวกสารคดีที่ทำกับพวกไอ
อ่าเดี๋ยว
อ่าออนไลน์อะนะฮะ
documentary อ่ะพวกนั้นแหละประมาณนั้นแหละ เออเออ
ใช่
เดี๋ยวจะไปหาดูเดี๋ยวไปหาดูตอนช่วงนี้มีหนังกีฬาอยากดูเยอะเต็มเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็
สนุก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 มาก
ก็เหมือนกับซันเดอร์แลนด์ทีไอไดไง ที
อ่านั่นนั่น่โอเค
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อันนี้สนุกปีนี้ผมว่าเรื่องนี้น่าสนุกไอไอไอเขาเรียกอะไรนะ อีไอ ซีซั่นล่าสุดที่กำลังจะออกอะถ้ามีนะเพราะว่ามันขึ้นชั้นไง
อ๋อ
เออถ้าถ้าถ้า อันนี้ถ้ามันมีนะสนุกซันเดอร์แลนด์
ฟอเรสป่ะ
ซันเดอร์แลนด์มีพอได้ขึ้นแล้วพอได้ขึ้นแล้ว
ฟอเรสขึ้นป่ะ อ๋อ เออฟอเรสก็น่ามี
พอเลี้ยงไงรอติดตามเลย อาจะถามโอเคเรื่องฟุตบอลมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเปิดซีซั่นมาคุยเรื่องน้องใหม่สามทีมมาดีกว่า
ได้ได้ครับได้ครับ
ผมว่าน่าสนุกเออใกล้เปิดซีซั่น
เลย ไม่หรอกพี่ตอนเนี้ยมันก็ขบวนการมันก็แบบดีขึ้นแล้วนะทำไมเราไม่มา
อืม
ปะหน้ากันเจอคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย
ได
เออ้
ไปไหนก็ได้ก็บอกก็ดี
ไอ้ไม่ผมก็บอกผมก็ไม่ได้บอกพี่ผมบอกพี่คนนึงแค่นั้นแหละ
อ๋อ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 แค่นั้นแหละอืม ทำไมคนอย่างนี้
พี่เอาพี่เตี้ยถามเลยไปอังกฤษเนี่ยโอเคไปพี่ดันโชคไม่ดีแล้วกันโชคไม่ดีในเรื่องของหลายๆอย่างคือปาดันไปในช่วงปิดซีซั่นเนี่ย แล้ว
ครับ
ได้ไปดูสนามฟุตบอลสนามไหนบ้างไหมพี่ที่อังกฤษพี่
อ๋อก็ต้องไปกับลูกชายครับ
เป็นไงไปไปสนามไหนบ้างพี่
สรชัดสรชัดสรชัดก็ไปเชลซีอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
อืมแล้วก็ไปแล้วก็ไปเขาไปที่แล้วที่เราไปผมไปกับต้นน่ะก็คือได้รอบสนามไง
อ่ะดูดูนอนโรงแรมใช่อืม
อ่าแล้วก็ดูพิดูอะไรนะไอ้พิพิธภัณฑ์เขานิดเดียว
ครับ
อ่าแล้วก็นี้ตุลก็อยากจะเข้าไปข้างในก็เอาเข้าไปก็ไม่มีอะไรก็เชลซีปูปูหญ้าใหม่ ลอกหญ้าใหม่
อ๋อ ครับ ก็คือไปไปทัวร์ทัวร์
อ่าเพื่อให้
stadium ของทีมเชลซีใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็
อืมแพงไหมพี่แพงไหมประมาณกี่บาทกี่บาทกี่ปอนด์นั้น ยี่สิบปอนด์ไหมหรือเท่าไหร่
สิบ ยี่สิบห้ามั้ง
โอ้ยี่สิบห้าปอนด์เลยนะยี่สิบห้าปอนด์
อืม
รวมหมด
นี่ก็ประมาณ
รวมหมดรวมหมด
กี่บาทวะ
ประมาณพันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
ฮะ พันหนึ่งนะอืมอืมอืมก็ราคามาตรฐาน
แล้วก็ไป แล้วไปเที่ยวเที่ยวนี้อย่างน้อยยังได้ดูไอ้นี่ฮะยังได้ดูบอลที่ที่ฝรั่งเศสเกมหนึ่ง
อุ้ยเกมไหนอ่ะ
ฝรั่งเศสเจอโครเอเชียที่แพ้
อ๋อเหรอพี่บอลจนโลกเลย
โอ้
เออก็คือ
เอาแล้วไม่ไลฟ์มาตอนนั้นน่ะโหเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหนี่ครับจะบอกให้เลยว่า
เป็นยังไงเป็นประสบการณ์ที่ดูสนามไหนพี่สนามไหน
ประสบการณ์ น้ำปาร์คเดอแปลง
สตาร์ เอาปาร์คเดอแปรง
ไอ้อ่าซาเดอฟรองซาเดอฟรอง
อ๋อสนามแชมเปี้ยนลีกเลยดิ
ใช่
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์ที่ว่า ผมเดินเดินอยู่นะผมยังบอก
เดี๋ยวบอกนะมีคนขอถ่ายรูป
นี่นะ ไม่ไม่ไม่เดินเดินอยู่รู้สึกมาทำไมวะเนี่ยคนเยอะมากเลย
อ้าว เอาเหรอ
คนเยอะมากอ่ะเยอะแบบ
อืม
แล้วกูมาทำไมเนี่ย
อ้าว
แล้วก็ไปถึงปุ๊บเจอกั้นถนน
แล้วไงต่อ
ให้อ้อม
อ่า
เดินอีกยี่สิบนาทีไปถึงก่อนเลยนะไปถึงสนามเนี่ยคิดว่าสนามอยู่ประมาณอีกสักร้อยเมตรเนี่ยนะ
ครับ เข้าไม่ได้
ผมไปถึงประมาณเกือบชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นั่นแหละ เดินไปเดินมาจนกระทั่งเข้าสนามอ่ะผมเลทไปยี่สิบนาที
โอ้เพราะว่าพี่เดินอ้อมกว่าจะได้เข้าใช่ไหม
อืม
เขามันบีบกันมันไม่ใช่ผมนะมันบีบให้เดิน
อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
นั่นแหละก็เลยรู้สึกไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปดูบอลแล้วรู้สึกว่าผิดหวังผิดหวังกับเนชั่นลีก
เออเป็นยังไง
โดยเฉพาะ
ใช่
โดยโดยเฉพาะทีมใหญ่
อืม
เพราะว่าทีมใหญ่เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือน เล่นให้เล่นให้มันจบจบซะ
อืม
เพราะว่าทีมใหญ่ยังยังไงแล้วแต่ด้วยกฎจะตั้งกฎอะไรแล้วแต่เนี่ยการผ่านเข้ารอบมันผ่านอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมในในเดียวกันบรรยากาศของทีมใหญ่เนี่ยมันคือมันเดินเล่น
อืม
คือมันเหนื่อยอะพี่ผมว่าไอ้เทนชั่นลีกผมก็
ใช่ผมเข้าใจนักบอล
มันน่าอืม เพราะว่านักนักเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ไม่ควรจะเป็นทัวร์นาเมนต์อ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ เป็นกระชับมิตรเท่านั้นเอง
อืม
เพียงแต่
แต่มันไม่ควรจัดตอนนี้ผมใช้คำนี้เลย
เขา ใช่ครับพี่ใช่
มันไม่ควรจัดตอนนี้ถามว่ามันดีดีไหมสำหรับเนชั่นลีกอ่ะ ผมว่าดี มันทำให้เกมเกมกระชับมิตรเนี่ยดู
สูสีขึ้นเนาะ
ดูมีเออดูมีแบบ
มีอะไรมากขึ้นอืม
เออมีอะไรมากขึ้น
อืม
แต่เผอิญว่า มันเสือกทะลึ่งมาจัดเพื่อให้ เพื่อให้ไม่มีฟันหลอในช่วงแบบเนี้ย
ครับ
อ่ะคุณจะฟันหลออาทิตย์เนี้ยผมว่าอาทิตย์อาทิตย์เดียวนะหรือไม่น่าเกินสองอาทิตย์แล้วก็จะมีทีมอ่ะละเริ่มอุ่นเครื่องละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเป็นระบบของผมว่าพนัน
<laughs>
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เพื่อให้เพื่อให้มันต่อเนื่องไม่ไม่มีขาดขาดต่อขาดตอนอ่ะ
อ่าโอเค
แต่ไปเล่นไปดูไปดูเล่นแล้วแบบบอกได้เลยว่าผมผมผิดหวังกับทีมใหญ่ผิดหวังเพราะว่าทีมใหญ่มันมันเล่นแล้วไม่
ผิดหวัง ผิดหวัง
rotation เยอะ
ใช่เพราะมันไม่ได้จริงจังด้วยใช่ไหมแล้วมันดูเหมือนเหยาะแยมากใช่ไหมที่ที่อ่ะแต่ผมอยากรู้วิธีการพี่เผื่อเผื่อเพื่อนๆจะไปเหมือนอย่างพี่เตี้ยคือพี่เตี้ยเนี่ยตอนแรกที่
ใช่ ใช่
plan ไปคือจะไม่ได้ดูบอลเลยสักเกมและไอการที่ดูฝรั่งเศสกับโครเอเชียไม่ได้อยู่ใน
ใช่
plan ของพี่เลยถูกไหม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากรู้ว่าอ้าวแล้วพี่หาตงหาตั๋วอะไรยังไงพี่
ก็เผอิญเมื่อก็นั่งดูไปดูมาบอกเฮ้ยมันมีบอลนี่หว่าก็เลยให้ภรรยาเข้าไปจอง
อ่า ครับ
ตอนแรกก็คิดไม่ได้คิดว่าไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามันเป็นแมตช์ใหญ่โครเอเชียมาด้วยไง
โอ้
อืม
อ่า
ใช่ไหมเราก็คิดว่าเออคงไม่ได้หรอกเอ้าสักพักมีว่างเอาว่างก็ใส่กันซึบ
เออ พี่เว็บไหนพี่เว็บเว็บไหนได้บอกได้เว็บไหน
ไอ้นี่เลยของของทีมชาติมันนี่แหละ
ของฝรั่งเศสเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพี่ได้ราคาหน้าตั๋วเลยใช่ไหม
ใช่ก็ตอนแรกยังคิดไงป่ะ
เออไม่ ตลาดคือตลาดอะไรเลยนะเออดีดี
พอซื้อปุ๊บ อ่าส่งบัตรเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยเอาง่ายเอาเรียกว่าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วกัน
ครับ
คิดคิดแวบนึงกลับมาเฮ้ยไอ้ลิเวอร์พูลกับไอ้มาดริดมันยังมันยังมีปัญหาอยู่เลยนี่หว่า
แล้วมาดริด อืม
<laughs> ก็เลยถ้าไปแล้วไม่ได้ดูเหมือนที่มีข่าวทำไงวะนะ
<chuckles>
เออ
ลืมตอนนั้นคือเออเอาได้ดูบอลดีใจไงได้ดูบอลแมตช์นึงเอออยากดูแต่สักพักโอ้โหมาคิดถ้ามันเหมือนนั้นมีตั๋วผีมาไงอ่ะ
อยากอยากดูอยากดูอ่ะ
อืม
ถ้ามันลองดูเดี๋ยวได้ดูแล้วก็แล้วก็ได้ดูได้ดูประมาณสักหกสิบนาทีรวมแล้วนะ
ก็เข้าไปเข้าไปที่หลัง
ต้นต้นก็ยี่สิบห้าอ่าครึ่งหลังก็ประมาณสักสี่สิบแล้วก็เราเดินออกเพราะว่าคนเยอะมาก
ก็ออก
คนเยอะอืม
คนเยอะจนกระทั่งเราไม่อยากดูเพราะไม่ใช่ชาติเราด้วยไม่ได้ใส่ใจ
อ่ะ แล้วเราเดินทางกลับยังไงพี่
ก็เอ่อ
รถไฟ
Uber Uber
อ๋อใช้ Uber ใช่ไหมอ่า
Uber ตามคำแนะนำของน้องเพราะว่ามันคนมันเยอะมาก
คนเยอะจริงพี่ไม่ได้โดนชาร์จด้วย
อ่า แล้วก็หายากด้วย
เขาบอกว่าสเปน
ไม่ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
อ่ะถ้าเป็นสถาน
ที่ฝรั่งเศสอันตรายด้วยครับ
ส่วนใหญ่มันชอบชาร์จไงสถานที่ที่แบบคนเยอะๆอ่ะพี่มันจะชอบชาร์จไงแต่ถ้ามันแต่เขาจะระบุอยู่ในอยู่ในครับ
นะอันนี้อันนี้เรียกเรียกเรียกแต่ต้องรอนานนิดนึงเรียกรอนานนิดนึง
อ่าอ่าอ่าไปดูกับสรชัดสองคน
ไม่ทั้งหมดคณะเลยครับ
อ๋อทั้งคณะ
โอ้ที่
โอ้โห
อ่า ลูกสาวก็ไปเพื่อนลูกสาวดูบอลไม่เป็นครั้งแรกในชีวิตเขาก็ไป
เออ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 ก็ดูกันหมดเลยนะ
อ่า ไอ้ลูกเพื่อนเพื่อนลูกสาวก็เขาเขาใช้หลักการนี้เขาตบมือกันก็ตบมือ
อ่า
ไม่รู้ว่าตบมืออะไรก็ตบมือไปก่อน
อ๋อเข้าเมืองตาหลิวเข้าเมืองตาหลิว แต่ก็ดีพี่สนุกสนุกดี อาหารอร่อยไหมฮะฝรั่งเศสนะฮะ
อืม ไม่ซ้ำอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะ
น้ำหนักลดโอเครู้ละ น้ำหนักลด
ไม่ซ้ำ
อ๋อ ไม่ไปอีกแล้ว
อ่ะก็อย่างอย่างอย่าง หอยทากว่าอร่อยก็เดี๋ยวผมจะลองทำดูเดี๋ยวผมจะซื้อหอยชักตีน หรือว่า
หอยหวาน
หอยอะไรนะหอยหวานเนี่ย เดี๋ยวบอกบอกที่ร้านโมโจก็ได้นะซื้อมา
นะครับ
แล้วตัดตัดไอ้ตรงตรงแข็งๆออกนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมึงยัดไส้ลงไปจะเอาไส้พริกอ่าอะไรเงี้ยยัดลงไปข้างในเลย แล้วก็จิ้มมาปุ๊บแล้วก็ฟึบอ่าลองต้องลอง แล้วก็ประกาศเลยว่าเนี่ยเป็นเป็นไอ้หอยทาก
เออ
หอยทากเมืองไทย
อืม
พี่ก่อนที่พี่จะชิมหอยทากเมืองไทยนะ ตอนเนี้ย ร้านโมโจ้แห่งตลาดสี่มุมเมืองรังสิตเนี่ยเขามีสินค้าชนิดใหม่อ่าก็คือ
อ่า อะไรอ่ะ
อ่า เบคอนลมควัน แพ็กเกจจิ้งอย่าง
ใช่
อืม
รับรองอร่อยเด็ดสุดเชฟโอแล้วก็มีเนื้อเนื้อทำแบบ
ไหนอะมาโชว์ดิอยู่อยู่ร้านมันน่ะ
เนื้อดอง ไม่ได้อยู่อยู่อยู่ข้างบนนี่
เคยขายของที่ไหนพี่เจ้าของร้านไม่เคยขายของกับเราตัวเองเลย
อ๋อ
กลัวผลิตไม่ทันเชฟโอช้า
ยังไงผลิตไม่ทัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันก็ต้องลองดูแหมคนเรา
เรามันมีแพ็คอยู่พี่มีแพ็คอยู่ที่ร้านครับ
มึงจะเปิดร้าน ไม่ใช่มึง
ผมมีผม
นิดหน่อย
มึงจะเปิดมึงจะเปิดร้านเพื่อการกุศลเหรอ
มีหนึ่งเรื่องผมจะถามออกอากาศเลย ไม่พี่เตี้ยพี่เตี้ยมีหนึ่งเรื่องผมจะถามพี่เตี้ยออกอากาศเลย เอ่อ เอ่อบอลโลกไทยลีกหยุดไหมพี่
ผมว่าเขาหยุด
อืม
ผมว่าเขาหยุดเพราะว่า
อืม
ก็มันก็ต้องตามกระแส
ครับ
โอ้แล้วไม่หยุดแล้วใครจะดูวะ
แล้วพี่เตี้ยมี
คือ
plan จะพาแฟนๆเตี้ยง้วนชวนคุยไปดูฟุตบอลโลกไหมครับ
ผมก็อยากอยากทำนะอยากทำอยากทำแต่ว่า
โอ้ โห ยิงคมเลย
ก็ต้องต้องต้อง ต้อง ต้องปรึกษากันดีๆก่อนว่าเพราะเราไม่ไม่ถนัดทางนี้ก็ต้องหากูรูที่มันหนึ่ง ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วอย่าให้เสียชื่อก่อนอันดับแรก
ครับ
ไปแล้วมันสนุก
ต้องสนุกต้องสนุกแน่นอนไปกับ
นะครับแล้วก็ เออ
สนุกอยู่แล้วเชื่อผม
นั่นแหละแล้วก็แล้วก็ไปเนี่ยกาตาร์เราก็ไม่รู้ว่า มันจะมี
ต้องถือไปถือไปถือไปเองถือไปเอง
มันจะแฮปไหมมันจะแฮปไหม
ไม่แฮปไม่แฮปต้องถือไปเองต้องถือไปเอง
ถ้าลำบากนั้นอย่าเลยเที่ยวเถอะ
เออต้องต้องถือไปเองพี่ต้องถือไปเองได้แต่ถ้า
เออ
ไปหาที่นู่นไม่มี พี่ท็อปลำบากละชีวิต
อืม ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไกลตัวไอ้นี่ไกลตัวไว้ว่ากันว่ากัน
ไม่เผื่อเป็น plan ไงเผื่อว่าเอ้ยเราคุยแบบเป็น
อ่าได้ได้
ไหมอ้าวถ้าแบบมีคนสนใจแล้วก็อาจจะมามาคุยกันจับเข่าคุยกันแบบจริงจังหน่อย
กาตาร์ ตอนนี้ กาตาร์มันขายเหล้าเปล่าวะกาตาร์มันขายเหล้าเปล่า
ไม่ขายดิไม่ขาย
<laughs> มันไม่ไป <laughs> ก็จบ
ก็เป็นไงไม่ไปเลย
<laughs>
ไม่เดี๋ยวผมรอโปรแกรมออกชัดเจนก่อน จะได้
อ๋อ
อ่าอ่า
ได้ลองดูว่าโปรแกรมว่าไอ้ใครเตะวันไหนอะไรเมืองไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูรอ รอให้มันแบบชัดๆก่อนออกมาวันที่เอ้ยออกยังพี่ออกออกออกยังตอนนี้ครบแล้วนี่
อะไรอ่ะ
ยังนะยังไม่เห็นนะ
แต่ครบทุกทีมแต่ไม่เห็นนะไม่ไม่ระบุว่าใครเตะวันไหนอะไรยังไงเมืองไหนใช่ไหม
โปรแกรมเหรอ เขาเขาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเพียงแต่ว่าอ่ายังไม่มีการออกมาเป็นทางการนั่นเอง เพราะว่ามันได้ทีมครบได้ทีมครบแล้วนี่ได้ทีมครบแล้ว
เออเออเออ ถ้าทีมครบแล้ว
อืมตรงไหน
แล้วทีมครบแล้ว
อ่า วันวันเตะเขากำหนดแต่แรกแล้วอืมครับ
นะฮะ โอเคอ่ะเรียบร้อยประมาณนี้นะขอบคุณ เอส เอ็ม เอส เฮ้ยมีอีกท่านหนึ่งคุณดิศรนะฮะ อ่าสวัสดีครับนี่สวัสดีฮะคุณดิศรนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยมีโหมีสมาชิก
อ่า <laughs>
สมาชิกใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะบอกนะว่าเพื่อนพี่ท็อปเนี่ย
เด็กที่ร้านเด็กที่ร้าน
โถเอ้ยเราก็นึกว่าคนใหม่เข้ามาเลยดีใจเลย
คนใหม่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 เขาเป็นน้องเป็นลูกค้าที่ร้าน
ลูกค้าลูกค้าใหม่
เขาก็ เออรู้จักรู้จักพวกเราเป็นอย่างดีอ่ะ
เอาดีดี ฝากพิฝากกินพิซซ่านะครับอยากกินพิซซ่าร้าน mymojo มากเลยอ่ะ
อ่า
ประมาณนี้ครับโอ้ยเกือบ
ครับ
ตอนแรกกะคุยครึ่งชั่วโมงคุยไปคุยมานี่จะหนึ่งชั่วโมงแล้วห้าสิบห้านาทีแล้วนะขอบคุณทุกข้อความ
ได้ครับผมครับ
ครับ
ที่ทักทายกันเข้ามานะครับที่งูชวนคุยก็จะมาคุยกับเพื่อนๆก็ทุกวันจันทร์เนี่ยนะประมาณ
ครับ
แล้วก็ดูรีรันได้ทางช่อง YouTube ของเตี้ยง้วนชวนคุยนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ครับ
ด้วยนะฮะวันนี้ทั้งสามลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ